ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าแป๋วพามาชมสวนดอกคูณค่ะ เห็นไหมคะ ดอกคูณ ดอกคูณบ้านเฮางามเนาะ ดอกคูณอีสาน ตอนนี้นะคะป้าแป๋วจะเดินทางไปร้านก๋วยเตี๋ยวไปดูกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวของหลานชายที่สุรินทร์ค่ะ ก็เลยเห็นดอกคูณมันสวยก็เลยแวะถ่ายดอกคูณมาฝาก เห็นไหมคะ สวยไหม สวยเนาะ ดอกคูณเห็นไหม เนี่ย สวยมากเลย สวยเนาะ เห็นไหมคะ ไม่แพ้ซากุระญี่ปุ่นหรอกค่ะ ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย เห็นไหมคะ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห นางแบบ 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 เห็นไหมคะ สวยมากเลยอ่ะ ดูช่อนี้ ป้าแป๋วพาดูดอกซากุระแล้วนะคะ นี่ก็พามาดูดอกคูณ นะ สวยมากเลย ดูต้นนี้ ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยค่ะ ตากล้อง อ่ะ จับ ก่อนถึงสุรินทร์ป้าแป๋วก็แวะตลาดป่า ตลาดกลางป่า โอ้ย บักแข้งบักเขือเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เก็บมาจากสวน
จ้า
หน่อไม้ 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 โอ้ย ส้มจ่อมก็มี
จ้า
ตลาด โอ้ยคาอ่อน คาปลาบ่คะนี่
ไม่จะคาปู
โอ้คาปลูก
ไม่บ้านจ้ะ
ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะ ไอ้นี่ก็เอิ้นบักยางเนาะ
จ้า
นี่บักยาง ตลาดกลางป่าเห็นไหมคะ บักหอย โอ้ยบักหอยบักหอย บักหอยอีหลอก ลำอีหลอกลำอีหลอก ดอกกระเจียวดอกกระเจียว
เจียว20 บาทจ้า
ดอกกระเจียว อุ้ยบกบก บักบกบักบก ดอกกระเจียวว่ามีหยังเนาะว่ามีเห็ดเนาะ
ยัง ไม่ต้มเลย จ้า
ดอกกระเจียวหน่อไม้ค่ะ ตลาดกลางป่า
จ้า
นี่นะคะป้าแป๋วก็มาที่สุรินทร์นะคะ มาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของหลานชาย ที่สุรินทร์ค่ะ
ก็กลับพรุ่งนี้นะคะ
นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือรักร้อยที่สุรินทร์นะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่สุรินทร์
มียำขนม ยำทะเลยำขนมจีนกุ้งสดนะคะยำทะเล
ไหน
แล้วก็
มีอะไรบ้างคะ
มีตำปูนะคะตำ
นี่นะครับ
ตำ
ถ้าใครนะคะอยากจะมานะคะ
ปูม้า
มาเที่ยวแถวสุรินทร์อยากจะมากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยนะคะป้าแป๋วขอแนะนำมาให้ร้านนี้นะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนสิรินธรค่ะ นี่โรงเรียนสิรินธรนะคะ เป็นโรงเรียนสิรินธรพี่อย่าออกมานะพี่จูนเดี๋ยวรถ ป้ายร้านก็จะประมาณแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
มีดอกไม้ด้วยค่ะ
นะคะ
นี่นะคะดอกไม้
ก๋วยเตี๋ยวเรือนรักร้อย นะคะ ข้างในร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างในร้าน ก็จะมีสาวน้อยคนนี้อยู่คอยบริการนะคะ อยู่คอยบริการ พี่จูน ชื่อพี่จูนค่ะ สาวน้อย นี่ค่ะบริเวณร้านก็จะมีประมาณนี้มีหลายโต๊ะค่ะมีกี่โต๊ะพี่จูนมีกี่โต๊ะคะร้านมีกี่โต๊ะคะเนี่ยมีกี่โต๊ะ
แล้วก็จะมีแบบนี้เหมือนดอกไม้มากเลย มีหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามแล้วก็สี่แล้วก็ห้า
3 4 5 6 7 9 10 โต๊ะ
10 โต๊ะนะคะ
โอ้ยลูกค้ามาพอดี ลูกค้ามา
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เอา
มาวันจันทร์ค่ะ
วันนี้นะคะลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ร้านนะคะก็จะไปดูนี่ค่ะ นี่นะคะเมนูนะคะเมนู
มีอะไรบ้างคะเมนู
มีก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียวแล้วก็ยำตำแล้วก็น้ำนะคะ เราจะมี เส้นเล็ก แล้วก็บะหมี่เส้นบะหมี่แล้วก็ มาม่าแล้วก็เกาเหลานะคะ
เดี๋ยวขอถ่ายหนึ่งเมนู
เดี๋ยวยำทะเลเดี๋ยวก็ยำอันนั้นเหรอ สรุปยำอะไร
มียำนะคะ มียำ แล้วก็มีส้มตำ หลายอย่างนะคะ
มีมะเขือเทศด้วยนะคะมะเขือเทศสุดอร่อย
เตี๋ยวหมูรวมใช่ไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูรวมใช่ไหมคะพี่จูนเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวหมูรวม นะคะ รวม เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ผัก
เดี๋ยว FC ก็มา
น่าอร่อยไหม
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ นะคะเอา
อืม อ่า นะคะ
ค่ะ
เห็นตอนยกนะ
เดี๋ยวพี่จูนเดี๋ยวนะคะ
กินกับพี่จูนด้วยก็ได้ ถ่ายพี่จูนด้วย ถ่ายย่าด้วยก็ได้
ค่ะค่ะ
ขายหนูด้วยใน
อืม เลือกค่ะ ถ่ายไปทางพี่จูนด้วย ถ่ายไปทางปู่ด้วย
พี่จูนค่ะ
กินลูกชิ้นนะคะ
ค่ะ
อืม อร่อย อร่อยมาก
ของพี่จูนคือเกาเหลาข้าวเปล่านะคะ
ค่ะ ให้ย่าตากล้อง เนี่ยแต่ตากล้องภาคไปด้วย
ว้าย
อ้าว
ร้อนมากเลย
พี่จูนกินเยอะๆนะคะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรักร้อยนะคะ
อืม
โอ้ โอ้ยกินเลย
เป็นค่ะของค่ะ
จะใส่เท้าเหมือนลูก
ค่ะ อืม อืมอ้าวใช่ อืม เห็นไหม
ผมชอบเอาแบบ
อืม อืม
อาม่าอร่อย
อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยหนูอยากกินผักเยอะๆแต่แอบกุ้งตั้งหุ่นข้างๆแอบซูมไปนู่น
ค่ะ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 
แล้วพายะแต่ไปเที่ยวด้วยพรุ่งนี้
เชื่อเหรอครับ
จะได้ไปขี่ช้างด้วยได้ไปป้อนอาหารช้างด้วย
ว้าว เยอะอยากไปจังเลย
ได้ขี่ช้าง มันไม่ได้ไกล มันอยู่ใกล้ๆมันไม่ไกล
ไกลไหมคะ
มันอยู่ตรงนั้น ได้ขี่ช้างได้ขี่กวางด้วย หนูไม่เคยขี่กวางเลยอยากขี่กวางมากเลย
อืม
ได้ไปป้อนอาหารช้างด้วย
นะพี่จูนค่ะพี่จูน
ค่ะ จูนกินเยอะๆค่ะ
หนูจะพาย่าแต่ไปด้วย
ค่ะ
พรุ่งนี้นะ
อร่อยไหมคะพี่จูนพี่จูนเกาเหลาข้าวเปล่าค่ะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยแอบใส่แคบหมูด้วยนะคะ ข้าวเปล่าค่ะของพี่จูนค่ะพี่จูนอร่อยไหมคะ
เหนื่อยมากเลย
อืมโอ้โห โอ้ ก็หมดค่ะ ของปู่ จะหมดแล้วค่ะ
อันมาหาหนูหน่อยย่า แต่ย่าใส่หนูมาค่ะ
อ่ะพี่จูนกินโชว์
ข้าวหมูค่ะ
พี่จูนกินโชว์เลยค่ะ คำใหญ่ๆด้วย
อ่ะพี่จูนค่ะ
กินโชว์คำใหญ่ๆเลยค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะกินโชว์ หมูตุ๋น หมูตุ๋น ไม่เลิกเลย
คำใหญ่ไปหรือเปล่าคะป้าแป๋ว
<laughs>
เอาให้น้องคนเข้าไปคุยหน่อยสิล่ะ
ตะเกียบค่ะ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะหัวใจแท้ๆเลยค่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากร้านพี่จูนด้วยนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรคะ
และกระแสเรือรักร้อยค่ะ
ค่ะที่จังหวัดสุรินทร์อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียน สุรินทร์ค่ะ
ค่ะแวะมาทานได้นะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
หัวใจนะคะหัวใจหัวใจหัวใจ
ค่ะโอเค